งด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่28ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าขมรเละเป็นจุนไทยยึดค่ายตอชอดอบ้านหนองจานเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับสารพนาความมั่นคงเชิญทงชาติเนี่ยที่ค่ายตอชอดอของขมรมนกันเลยอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเราก็มีการถล่มปิดตาย ถนนเข้าพระวิหารและคาสิโนของเขเมรหลายต่อหลายจุดหลายต่อหลายพื้นที่ซึ่งเขเมรเสียหายอย่างรุนแรงมากๆนะครับสาหรับปัจจุบันตอนนี้ก็เรียกว่าหุนเซนอยู่ไม่สุกอยู่ไม่ได้โดยเรื่องเราทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นมาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับจากการรายงานของกราบป้าที่2เองครับสถานการณ์ตอนนี้จากการติดตามนะครับก็คือทั้งเขเมรและก็ไทยเนี่ย ได้มีการวางกําลังตามแนวที่มั่นของตัวเองครับไม่มีการยิงไม่ปรากฏการปฏิบัติการที่เป็นการยั่วยุทาให้สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีทิศทางแนวโน้มที่อาจจัดดีขึ้นดังนั้นถ้าเกิดพี่น้องเจ้าใดเราครับอยากที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนานั้นก็ให้ปฏิบัติตามแผนที่จังหวัดของตัวเองเนี่ยกำหนดเอาไว้ณนะปัจจุบันและหากพบวัตถุระเบิดครับหรือว่าวัตถุต้องสงสัยเนี่ยก็สามารถแจ้งผู้นําชุมชนและก็ผู้นําท้องที่เนี่ย ให้ตรวจสอบเสียกดน,นี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาของโซนกองดับภาคที่2เองที่บอกว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เนี่ยก็คือยังวางกํลาลังตามแนวที่มั่นเดิมของตัวเองไม่มีการยิงไม่มีการยั่วยุก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะครับแต่หลังจากการหยุดยิงเนี่ยผมก็ได้รายงานไปส่วนหนึ่งแล้วครับซึ่งก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้รายงานที่อัปเดตออกมาจากทางฝั่งอองคเมนก็คือแม้ว่าจะเป็นเส้นทางขึ้นเขาพระวิหารครับเราก็ทิ้งไข่เนี่ยทำลาย500ปอนปอนเละเป็นจุนกันเลยทีเดียว รวมถึงพื้นที่คาสิโนต่างๆครับก็สามารถยึดเอาไว้ได้แบบเสร็จสับซึ่งก็ยังมีค่ายต่อชะดของขเขมรอีกที่เราตีแตกและก็สถาบนาธงชาติเนี่ยขึ้นที่กลางค่ายของขเขมรเองก็เรียกว่าหลังจากหยุดยิงกับสมรภูมิเดือดส่งท้ายปีขเขมรเนี่ยมีการระดมยิงเบี่ยมยุ่ซเบ็ดก่อนหยุดยิงเนี่ยจนถึงเช้าเลยแล้วไทยเราก็ตอบโต้พิฆาตคลังอาวุธอย่างเดียวแต่จากการนับเดตออกมาล่าสุดนะครับทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยฐานกัมพูชาก,ก็มีการโพสต์คลิปแล้วก็ภาพระบุว่าปราสาทเขาพระวิหารคร ตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝั่งไทยเราก็มีการระดมยิงหนักใส่อย่างไม่หยุดยัง้งซึ่งขงเมเนญหนึ่งกับเต้าบอกว่าต้องขอโทษชาวกัมพูชาทุกคนที่ไม่สามารถปกป้องสิ่งนี้เอาไว้ได้คือเอาตรงๆในตัวปราสาทแบบที่มันเป็นเมนหลักเลยเป็นหัวใจของปราสาทเนี่ยไม่ได้มีการพังทลายลงนะครับจะพังทลายเฉพาะตัวที่มันอยู่ใกล้กับที่มั่นของของมนเองก็ไม่แปลกใจขมนไปตั้งทหารทหารอยู่ที่นั่นเราก็ต้องมีการทําลายสิ้นสภาพภัยคุกคามครับถ้าเกิดว่าไม่ทำขมิก็จะเอาจุดเขาพระวิหารคัทีี่่มมนนสูงเย มาโจมตีมาทําร้ายไทยเราเองก็เรียกว่าฐานแนวเขาพระวิหารครับมันยับเดินแบบแทบจะอยู่ไม่ได้บวกกับการตัดเส้นทางลําเลียงกําลังของฝั่งไทยเราครับด้วยกันระเบิดจากไข้จมูกเนี่ยห้าอปอนด์ก็ ทำให้เส้นทางขึ้นเขาพระวิหารนั้นถูกตัดขาดและได้รับความเสียหายอย่างดุนแรงนะครับก็เป็นจุดที่สําคัญจุดหนึ่งของกระเม็นเลยนะกับทางขึ้นเขาพระวิหารครับถูกระเบิดทําลายเนี่ยอยู่บริเวณไหล่เขาด้านล่างช่องคานม้าซึ่งช่องคานม้าเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีรายงานออกมาว่าเราสามารถยึดได้หรือเปล่าแต่ก็น่าจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เพราะกองทัพที่สองเนี่ยมีรายงานเหมือนกันว่าจุดที่เราเข้าตีเนี่ยสามารถควบคุมเอาไว้ได้ทั้งหมดซึ่งก็มีฝั่งกัมพูชาแหละที่มีการถ่ายคลิปออกมาบริเวณทางขึ้นเขาพระวิหารคร เลยจากระเบิด s อ6ของไทยเราก่อนที่จะขึ้นสู่เขาพระวิหารบริเวณใกล้กับช่องคันม้าทำให้รถทุกชนิดครับไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ก็ผ่านได้แค่จัก,กรยานยนต์และก็การเดินของด่านคอมมนเตเงที่รู้สึกว่าจะออกมาเยอะเป็นพิเศษนะกับการที่เราประกาศหยุดยิงไปนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันเลยครับกับแนวรบปราสาทเขาพระวิหารเพราะว่ามันดูเดือด แบบตามแนวยาวเกือบสิบพื้นที่นะที่อยู่ใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารทั้งผาโมยแดงผาโมยแดงของไทยเราเนี่ยก็พังแบบยับเยินนะครับขมิ้นก็ มีการมาทำลายอาคารต่างๆของไทยเราเหมือนกันยิงบีเอ็มยิงปืนใหญ่ปืนคอเข้ามาอีกจุดหนึ่งครับที่เราสถาปนาทงชาติแบบเป็นทังการก็เป็นปราสาทคณานครับโดยฝ่ายในเราเนี่ยเข้าตีเป็นที่แรกและสถาปนาทงชาติเนี่ยเป็นที่สุดท้ายจุดปราสาทคณาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ยากเพราะเขมรมีฐานใหญ่อยู่ตรงนั้นเนี่ยน่าจะไม่ต่ํากว่า3ฐานซึ่งเราก็ตีแตกแล้วก็ยึดพื้นที่คืนเอาไว้ได้นะครับรวมถึงปราสาทตาควาย ตรงนั้นเนี่ยเราก็มีการสถาปนาแล้วนะครับมีทั้งธงชาติจากเรือมีทั้งธงชาติที่ไทยเราเนี่ยปักหลักอยู่บริเวณตัวปราสาทซึ่งก็มีการร่วมร้องเพลงชาติไทยกันด้วยกับเนิน3-50ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สําคัญไม่แพ้กันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นโซนกองทัพภาคที่1กับการปฏิบัติยึดคืนบุรีบ้านหนองจานได้สําเร็จครับและฐานทดเราเนี่ยก็สถาปนาความมั่นคงจัดแนวตั้งรับเพื่อความปลอดภัยสูงสุด จากนั้นครับก็มีการประกอบพิธีอัญเชิญธงชาติไทยของเราเนี่ยขึ้นสู่ยอดเสาและก็ร่วมร้องเพลงชาติอย่างกึกก้องเพื่อได้จะประกาศชัยชนะแบบเป็นทางการนะครับแสดงถึงว่าธงชาติไทยเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่นี้มันเป็นดินแดนของไทยเราอย่างสมบูรณ์แต่มันพลิกตรงที่ว่าจุดที่เราเชิญธงชาติไทยครับก็เป็นค่ายต่อชะดอของกัมพูชาที่ตั้งอยู่บ้านหนองจานครับอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านโจกเจยของฝั่งเขมรเองซึ่งก็เป็นพื้นที่ของฝั่งไทยเราแหละครับที่เคยเป็นค่าย,ายอพยพบ,บ้านหนองจานในช่วงที่เเเวียยดดนาาามมม่่กททัพขข้จจะึรบือ บทอํานาถขมินแดงในตอนนั้น แต่ว่าเมื่อสงครามจบเนี่ยชาวเขมมไม่มีการอ,อพยพและก็จะมายึดดินแดนของไทยเราตั้งดินฐานอยู่ยาวนานมากกว่า30-40ปีนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราเปิดยุทธการสตาวัตเนี่ยเป็นระยะเวลา20วันพอดีครับกองทัพพระดีหนึ่งเนี่ยก็สามารถเข้ายึดบ้านหนองจานได้สําเร็จ100%้ยเอเ้ำอีกครั้งว่า100%เซเลยแต่ในะจุดที่ชักตรงชาติขึ้นเนี่ยก็เป็นค่ายต่อชดของเขมมนนะครับที่ตั้งค่ายมาใช่ไหมกับจุดนี้ก็เลยถูกเราเนี่ยตีแตกเป็นที่เรียบร้อยซึ่งาาว่า แนวรบบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยมันดูเดือดถึงขนาดไหนดูเดือดถึงขนาดที่ว่ามีภาพออกมาครับก่อนการหยุดยิงขมาระดมยิงเบียมยี่สิบเอ็ดเนี่ยลงที่บ้านหนองจานอย่างหนักหน่วงคือดูก็รู้นะครับภาพเนี่ยน่าจะชุดหนึ่งพอดีที่เรามีการตรวจการเอาไว้ได้ขม่มรยิงมาเยอะมากนะครับแล้วยิงมาแบบรัศมีเนี่ยทำลายล้างสูงคือมันเป็นวงกว้างแต่ว่าความแม่นยำเนี่ยอาจจะไม่มีมากเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการที่ยิงมาแบบนี้ครับมันก็เหมือนเป็นอาวุธที่เอาไว้ยิงต้าน แนวรบทหารราบมากกว่าซึ่งขมรก็ระดมยิงมาอย่างหนักกับบ้านหนองจานตามที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยแต่สุดท้ายเราก็สามารถยึดเอาไว้ได้เหมือนเดิมนะครับกองทัพประเที่หนึ่งเนี่ยก็ยึดได้หลายพื้นที่เลยโดยจุดที่สาคัญที่สุด3พื้นที่ครับก็มีทั้งบ้านครองแผงอำเภอตาปยาบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงและก็บ้านหนองจานอําเภอโคกสูงที่เราสามารถยึดได้แบบเสร็จสับพหนึ่งร้อยเปอร์เซนต์ไล่ขบ e เนี่ยถอยร่นกลับไปในดินแดนของตัวเองนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับที่เราจะ ้านค้านิคมจีนเทาครับที่บริเวณธรมอดาจังหวัดโพธิสัตของเขมรใกล้กับคาสิโนที่ถูกทิ้งระเบิดซึ่งจุดนี้ครับก็มีชาวจีนคนหนึ่งนะ ซึ่งอาจโะพันกับการประกอบธุรกิจผิดกฎหมายในบรินทดังกล่าวครับมีการอัดคลิปวิดีโอรำพืนรำพันเลยครับถึงสถานการณ์ความไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นทจังหวัดพธิตต์ประเทศกัมพูชาเองโดยจุดดังกล่าวครับก็เป็นแนวเขตแบ่งชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้ส่งกําลังทหารน,นาวิกครับนำรถนามหีเพลงเข้าวางแนวแบ่งเขตเพิ่มเติมอย่างเห็นชัดเจนเพื่อควบคุมพื้นที่และก็สถาปนาเป็นแผ่นดินใดของเราอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้น เหมือนเป็นการประกาศเจชนะแหละครับโดยไม่มีด่านกัพูชานเนี่ยมาขัดขวางแต่อย่างใดทั้งพื้นที่คาสินโนเอ่ยทั้งพื้นที่หมู่บ้านเอ่ยรวมถึงตึกสแกมเมอร์ของขเขมรด้วยก็จะเห็นจากคลิปเลยครับฐานไทยเราเนี่ยมีการเยาะเย้ยเขมรน,นะครับอย่ามาเยี่ยมกับไทยเราคือจะมายึดพื้นที่เอาแบบง่ายๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับพอเราเอาจริงเนี่ยพอสยามไม่ยิ้มแล้วขเขมรก็พูดไม่ออกเหมือนกันซึ่งอัปเดตล่าสุดเนี่ยทาง ชกนาวิกโยธินตราดครับก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าสามารถเข้ายึดแผ่นด,ดินประเทศไทยสาเร็จเนี่ยจำนวน2ที่หมายครับได้แก่พื้นที่บ้านท่าเส้นคาสิโนธมดาและก็ พื้นที่บ้านหนองรีบริเวณบ้าน3หลังนั่นเองและสถานการณ์ตอนนี้นะครับก็ได้มีการตรวจพื้นที่อีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงมีการวางแผนจัดระเบียบพื้นที่และก็เสริมสร้างความมั่นคงที่มั่นตั้งรับนะครับวางระบบป้องกันอย่างรัดกุมทั้งสองพื้นที่เลยเพื่อที่จะเตรียมรับมือการตอบโต้จากฝั่งคขมนในช่วงก่อนที่จะมีการหยุดยิงซึ่งความกําลังใจของนาวิกของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ในระดับดีเยี่ยมเลยครับและก็ยังฮึกเหิมพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อต้านทานคขมนอีกครั้งก็ได้ ตามคมขวัญของนาวิกโยธินเลยครับเมื่อรบเนี่ยต้องชนะดุเดือดดุดันจริงๆสมกับเป็นกองทัพเรือนะครับสำหรับฝั่งไทยเราซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาสรุปสถานการณ์ของกองทัพภาคที่2กันนะครับเรียกว่าตอนนี้รายงานออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าไทยเราเนี่ยสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดทุกพื้นที่เลยที่เป็นแผ่นดินของไทยเรานะครับยึดคืนกลับมาได้เนี่ยเกือบทั้งหมดจะมีกครั้งว่าเกือบทั้งหมดอาจจะมีพื้นที่หลักๆอย่างเนิน7จ5หช่องบกที่เรายังไม่สามารถ เข้าไปตียึดเนินได้แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ดูเหมือนจะควบคุมเอาไว้ได้เหมือนกันแต่ทางกองทัพที่2ครับก็เคยมีรายง,งานออกมานะในช่วงก่อนการหยุดยิงครับแนวรบผาหมอยแดงห้วยตาเรียเนี่ยขมรก็ระดมยิงมาอย่างหนักนะครับก็มีกําลังพลของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดเนี่ยหลายต่อหลายรายเลยแล้วหลังจากการหยุดยิงนะครับก็ยังตรวจพบความเคลื่อนไหวกําลังพลและก็ยานพาหน,นะใกล้ปากช่องคานม้าแล้ววัดแก้วอยู่สําหรับขมรนส่วนพื้นที่ภูมะเขือช่องโดดเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนขมรเ,เนกกรก ซึมอยู่หลายครั้งในช่วงก่อนจะมีการหยุดยิงนะครับแต่ฝ่ายไดเราก็ใช้กันยิงต้างสกัดเอาไว้ก่อนทําให้แนวทีมันเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงหลังจากเข้าสู่ห้วงหยุดยิง ก็ยังอยู่พื้นที่แนวเดิมเราอาจจะไล่ขมรลลงไปแบบตกหน้าผาไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็อยู่จุดสูงขมมากกว่าในพื้นที่ภูมิมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวแล้วก็พลานหินเปดก้อนส่วนที่หนึ่งพื้นที่ครับช่องสังงามเนี่ยเรียกว่าอาจจะไม่พบความเคลื่อนไหวในภาคพื้นที่สําคัญครับแต่ตรวจพบโดนจํานวนมากตั้งแต่ช่วงเวลาที่ปะทะกันเลยซึ่งช่องสังงามเนี่ยเราก็โอ้โหโจมตีไปเยอะมากกับคาสินโนของขมรน,นะแล้วชายแดนจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์ครับสถานการณ์ตอนนี้ก็เียกว่าทรงตัว หลายพื้นทีใน,นจังหวัดสุรินทร์อย่างช่องจอมช่องเพลอช่องระยีปราสาสคนาตาควายเนินสามาสูนช่องกลางและก็ตาเมินทมเนี่ยก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สําคัญแล้วภาพรวมจากการที่ปะทะกันมานะครับก็ยังมีการกดดันด,นด้วยการยิงอาวุธไกลอยู่ไม่มีการเข้าตีประชิดชัดเจนขณะที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับพื้นที่ช่องสายตะกูนั้นเนี่ยสถานการณ์เนี่ยยังสงบอยู่แต่มีการตึงกําลังอยู่ที่เดิมภาพรวมที่กองทรับประเด็นสองรายงานมานะครับกอดกันหยุดยิงเนี่ยก็จะมีแนวรบพระวิหารครับผามมยแดง ที่ประทะกันรุนแรงเกิดขึ้นแบบทั้งวันทั้งคืน พอจุดยิงก็เหมือนเสียงเงียบทุกอย่างแล้วตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่สภาวะที่ไทยเราควบคุมเอาไว้ได้ทั้งหมดเกือบทุกพื้นที่ที่มันเป็นแผ่นดินใดของเรานะครับเราก็สามารถยึดคืนกลับมาได้ซึ่งจะเกิดให้ไล่เรียงกันมาครับน่าจะประมาณ1 5บหถึงพื้นที่นะไล่มาตั้งแต่ช่องอันมาเรายึดได้แบบเสร็จสับนะครับซำแต่ภูมักเขือช่องจอมช่องเปลช่องระยีช่องสง,งายังมีช่องคนานะครับปราสาทตาควายปราสาทตาเมินทมช่องสายตะกูหรือแม้แต่พื้นที่บ้านคลองแผงครัครบบ้านหนองยาแก้ว บ้านหนองจานบ้านคลองลึกแล้วก็บ้านคลองหาดรวมไปถึงบ้านชำรากบ้านหนองรีและพื้นที่คาสิโนธรรมดาที่เราสามารถยึดได้แต่ว่าในโซนฝั่งของห้วยตามาเดียพระวิหารเนี่ยเราสามารถควบคุมแต่อาจจะไม่ได้ยึดแบบเบ็ดเสร็จขนาดนั้นแต่ที่ผมบอกแหละมันก็ยังเหลือเนินจ็ดสี่ห้าช่องบกนะครับอาจจะต้องมีรอบ3เราถึงจะทําการยึดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้หลายจุดสําคัญมาเหมือนกันส่วนอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับคาเมนเนี่ยมีเสียชีวิต เยอะมากๆนะครับจากที่มีหลักฐานยืนยันตอนนี้เนี่ยมีทั้งรูปภาพมีทั้งการจัดงานต่างๆน่าจะประมาณส0 0ร้อยกว่าคนได้ที่จัดงานศพขึ้นมาจากฝั่งโอโเขเมเนจากญาติพี่น้องอันนี้ยังไม่รวมกับกําลังที่สูญหายแล้วก็ยังตามหากันอยู่แล้วรวมกับในป่าเนี่ยที่ยังไม่ทราบจํานวนซึ่งก็น่าจะเยอะมากนะครับยิงกันเยอะจริงๆแต่ผมก็ยังเชื่อว่าอาจจะสูญเสียน้อยกว่าปะทะกันรอบที่แล้วถึงแม้ว่าเราจะมีการส่ง เองบินรอบเนี่ยขึ้นมากกว่ารอบเดียแล้ว3าสีเท่าก็ตามแต่ว่าเนื่องจากเขมนเขาก็รู้ดีแหละว่าเรามีกลไกยังไงในการโจมตีทางอากาศ ก็น่าจะขุดหลุมแบบป้องกันไว้เสริมพอสมควรเลยแล้วร่างด่านกบูชาครับที่อยู่ในโซนจังหวัดตราดเนี่ยก็ยังไม่กลับมาเอาอีกกับทั้งหมด1 8 19ร่างนะครับยังไม่ยอมรับว่าเป็นทหานของตัวเองด้วยกลัวเสียหน้าเหมือนรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราส่งคืนไปประมาณ1 0ถึง12ร่างได้แล้วขมรก็รับร่างนะแต่ว่าไม่ยอมรับเป็นด่านของตัวเองอ่ะนี่ก็เป็นการนับเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะครับการประทะเนี่ยคงอาจจะ ไม่เกิดขึ้นเพราะเาเมเดก็น่าจะเหนื่อยไทยเราเองเนี่ยก็พร้อมต้านนะแต่เามเนเนี่ยเขาเหมือนโอ้โหสูญเสียเยอะมากนะครับการฟื้นฟูเนี่ยอาจจะมีเป็นปีซึ่งผมเองก็คาดว่ายังไม่จบง่ายๆเพราะแนวรบส่วนใหญ่เนี่ยเาเมเขาก็ยังอยู่ประชิตแนวอยู่เขาไม่ได้อยู่ห่างจากเราเลยซึ่งก็ต้องรอติดตามสถานการณ์และให้กําลังใจพี่น้อง ารารในนนแววห้ด้ดยค,คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจํากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวก็ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชชยแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนนะัก จะเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับเข้าเดนในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย